สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com สำหรับไปได้บอกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเลนส์นะครับจาก Canon นะครับ ซึ่งติดตั้งอยู่ในตัวกล้องของ Canon R8 นั่นก็คือ Canon RF 28 mm f 2.8 เลนส์ตัวนี้มีลักษณะเป็นแบบแพนเค้กเล็กๆ น่ารักและทรงประสิทธิภาพ มาดูกันว่าเลนส์นะครับ ตัวนี้ราคายังไม่บอก ต้องให้ดูคลิปนี้จบก่อน ถึงจะบอกราคานะครับว่าคุณสมบัติมันดีอย่างไร พร้อมแล้วมารับชมได้เลยครับ สำหรับในรอบนี้นะครับ นอกจากเราจะรีวิวกล้องไปก่อนหน้านี้ที่สามารถรับชมได้ในช่องทางของ YouTube นะครับ ก็จะมีการรีวิวตัวเลนส์ด้วยนะครับ เลนส์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ ตัวใหม่ของ Canon ที่มีชื่อว่า Canon Lens RF 28 mm f 2.8 นะครับ STM แล้วก็มี ตัวของม่านนะครับขนาด 55 ก็คือเอาง่ายฟิลเตอร์ขนาด 55 นะสามารถที่จะใส่ได้ ข้อดีของเลนส์แบบนี้นะครับนั่นคือตัวของเลนส์นั้นมีขนาดแค่ นี้นะครับเป็นแค่แผ่นเค้กแบบเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็มีปุ่มควบคุมการทำงานเพียงแค่ 3 โหมด ได้แก่ อันแรกนะครับเป็น AF แล้วก็เป็น Manual ตรงกลางเป็น Control คือเราสามารถที่จะให้กล้องช่วย Control หรือว่าเราจะ Control อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นโหมดตรงกลาง หรือถ้าเป็น Manual นะครับ ก็คือเราจะต้องมีการเลือก ช่วงโฟกัสเองทุกอย่างเลยนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งในตัวนี้นั้นนะข้อดีคือการละลายหลังที่ดีมากๆ โดยเฉพาะเมื่อคู่กับกล้องอย่างตัวของ EOS R8 ที่เป็น Full Frame แบบนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของภาพตัวอย่างกันดีกว่าครับว่าภาพตัวอย่างที่ได้จากเลนส์ตัวนี้เนี่ย เป็นอย่างไร อันนี้เราทดลองในการถ่ายวิดีโอครับด้วยกล้อง EOS R8 นะครับ ในสภาพแสง แบบนี้นี่ก็คือแบบแสงน้อยจริงๆนะครับ แล้วเราไม่ได้ติดไมค์เสริมเลย อันนี้คือไมค์ของกล้องโดยเฉพาะเลย กันสั่นที่เราใช้นะครับ เป็นกันสั่นระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเราถ่ายแบบนี้ปุ๊บอะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เสียงก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนอยู่ประมาณนึง แต่ว่าเลนส์ 28 มิลลิเมตร f 2.8 นะครับ ก็จะได้ภาพที่ออกมาละลายสวยแบบนี้เลยครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของตัวเลนส์นะครับ แล้วก็ภาพตัวอย่างที่ได้จากเลนส์นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ารีวิวนี้จบได้ง่าย ๆ เลย เพราะว่าภาพที่ออกมาเหมาะกับการถ่ายละลายหลังอย่างมากในตัวของ RF นะครับ 28 มิลลิเมตรตัวนี้ เพราะว่าค่ารูรับแสงนั้นถือว่า เป็นค่ารูรับแสงที่กว้าง และก็สามารถเก็บ detail ได้ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะ คนที่ไม่ต้องการแบบถ่าย portrait แบบจ๋าๆต้องการแบบเอ้ยเลนส์กำลังดี ไว้เดินถ่าย vlog ประมาณนี้ถือประมาณนี้กำลังสวยงามอยู่เหมือนกันนะครับ โดยราคาเลนส์นะครับ มีความย่อมเยาวกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่ที่ 11,990 บาท สำหรับคนที่ต้องการจบในระยะแบบนี้ แล้วเป็นกล้อง full frame นะครับเนี่ยก็เลยทำให้ในตัวของ R8 นั้นนะมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็พกพาได้ง่าย อย่างไรก็ตามครับเลนส์ในตระกูล RF มีให้เลือกเยอะแยะ ไอ้นี่ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่คุณจะได้เห็นนะครับว่าเอ้ยศักยภาพของเลนส์ที่ไม่ใช่เลนส์ kit นั้นนะก็มีดีอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเราติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ